ไปเบิ่งเงินตาเซบ่เห็นอีหลีนำพาน่ะบ่เห็น ผมก็ว่าโอ้ต้องออกตัวนี้ละเลข ผมหาหาบ่มีมีแต่สองตัวผมจะเอาสามตัวบ่ได้ จะเอาทั้งหมดก็เอาบ่ได้ บ่มี
บัตรมีตู้ใช่ไหม
มันสิมีเลขหมายเลขมันสิมี ศูนย์หกหก ครับ
ถามไปเขาถามเพิ่น
อ๋อถามเลยผมเดี๋ยวมันสิเตี้ยน
ฝันจังไดอาจารย์ฝันจังได
โอ้วันนี้บ่
ครับ
ฝันว่า โอ้กระตายยายฝันมือสินอนเนาะ
ครับ
บทบอนนั่นหลาย เสียผ่านมาหลายโพด
ครับ
อ่า ปะของเจ้าของถิ่มยังซี่แหละ
ครับ
ปะของเจ้าของถิ่มแลน เลขมันเข้ากันแลนบท วันนี้ ฝันว่า ขอกระตายยายฝันว่าขอ ลูกหลานว่าลูกหลานว่า ตายายเอ้ย ประทานให้ลูกหลานแหน่โชคลาภตายายนะ ลูกหลานก็บ่มีหยังแล้ว บ่มีหยังแล้วก็แนมเบิ่งแหน่ก็ตาดำๆอยู่นำกันซุมื้อก็ตาดำๆหยังสิบ่มีแล้วก็ประทานให้ลูกหลานแหน่ พวกข้าสิซื้ออยู่ดอกเลขนะ ผมมีเงินมีทอง บัดนี้ ก็แล้วก็ลงมานอน นอนเข้าฝันอีหลีเนาะ
ครับ
เข้าฝันอีหลีว่าเอ้ยจะเอาบ่เลขเพิ่นว่า จะเอาบ่เลข สิมีคนมาซอยแล้ว เจ้าบ่ต้องเอาดอกเพิ่นว่า เอ๊ะให้ลูกหลานนี่แม่ตายาย ลูกหลานสิได้ซื้อ เออจังซั่นสิให้คนละโตเพิ่นว่า สามตายายเนาะ คนสามโตคนละโตละโตเนาะแต่เลขเดียวกันเลย ใกล้เคียงกันมีหนึ่งหมด ว่าอู้ มันให้แล้วเด้อติไปบอก ต้นกระบอกเนาะ ตาตาเซ่ตาตาเซ่ให้ เจ็ดหนึ่งสาม ยายมี่ให้ศูนย์ สามหนึ่ง ตาจันให้ศูนย์หกหนึ่ง เอาว่าโอ้ บัดนี้ตาเซ่มันว่าอย่าลืมอย่าลืมตัวกันเด้อเพิ่นว่าหนึ่งหนึ่ง ตาเซ่ว่าหนึ่งหนึ่งตัวกัน พอก็ดีพอก็ตื่นขึ้นมา อู้อีหลีตัวนี้มันบอกอีหลี บัดมือวันพระบัดนี้โอ้ก็จุดธูป อันนั้นมาบอกเนาะเพิ่นว่าเออได้แล้วก็ให้ถือเด้อตายาย บัดนี้ ผมก็นั้น ปรารถนาให้ถือเด้อตายายคันได้แล้วขอให้เขาขอให้เขาปลงปงปงปังปัง บัดนี้ผมก็ตรวจเบิ่ง หลังศาลนายยังมืดเนาะ แล้วนอน นอนบัดนี้ผมก็เบิ่งยังมันยังมืดเนาะน้ำสารน้ำยังเงินของตายายยังมืด บังเอิญตื่นตอนเช้าสิเฮ็ดความสะอาดแถวนี้ เห็นแบงค์ลอยตาเซอยู่ใต้ศาล แบงค์ลอยตาเซมันลงมาได้อย่างไรอยู่ใต้ศาล มันก็พับไว้ที่จริงมันก็อยู่เป็นแบนเนาะบัดนี้มันก็พับสองพับ มันก็อยู่อยู่เนาะผมก็เฮ้ยเงินไผเนาะร้อยหนึ่ง เอาออกมาเบิ่งบัดนี้โอ้ยแบงค์ตาเซคือมันลงมาอยู่ได้ ผมยอมมองนี่แหละ ผมว่าตาเซให้ผมเลขบ่ ผมก็เปิดเบิ่งหมายเลขแบงค์ลอย มันเบิ่งแล้วขึ้นไปเบิ่งเงินตาเซบ่เห็นอีหลีนำพานั่นบ่เห็น ผมก็ว่าโอ้ต้องออกตัวนี้ละเลข ผมหาหาบ่มีมีแต่สองตัวผมจะเอาสามตัวบ่ได้ จะเอาทั้งหมดก็เอาบ่ได้ บ่มี มันสิมีเลขหมายเลขมันสิมี ศูนย์หกหก แปดหนึ่งห้าสอง
อืม
ครับ
ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหกแปดหนึ่งห้าสอง นี่แหละผมหาหนึ่งห้าสองบ่มี ผมหาอยู่หาบ่มี เหลือเสื้ออะไรนี่ว่าผมว่าเหลือเสื้ออะไรแบงลอยนี่ลงมาได้ยังไง มาอยู่ใต้ศาลอย่างไรอีหยังก็บ่มี ลมพัดก็บ่มีลมพัดต้องไปทางอื่น นี่มันอยู่ใต้ศาลอย่างสี่เนาะไม่ขวดมันก็อยู่จังสี่ นี่ก็อยู่กลางอย่างสี่ อันนี้ก็เงินพูดมันนั่นบ่ได้ดอกมันอยู่วงนั้นนั่น ในศาลมองนี่ ผมขึ้นไปเบิ้ง ตำตาเซ่ก็บ่เห็นแบงนี่ โอ้ยมันลงมาได้อย่างไรเงินแบงนี่แต่ผมจำได้โดนแล้วแบงนี่ผมก็เบิ่งตลอด เปิดเบิ่งตลอดเงินของไผหมายเลขจังซี่จังซั่นผมก็เบิ่งตลอด ผมว่ามั่นใจตัวนี้แหละแห้งหนึ่งห้าสองนี่แหละ มั่นใจแห้ง เคลื่อนก้อนๆนั่นแหละมั่นใจศูนย์เจ็ดหก มันนี่เลขมันเข้ากันหลายมันก็มีห้าสามแล้วใบกระทุ่มห้าสามปะตัวนั้นทิมไปมาทายบ่ให้ทายได้ตัวนี้ผมบ่มักผมว่า มันออกออกบ่โตบ่มักบัดนี้โอ้ยเสียดาย บ่ได้ซ้ำเสีย ลอตเตอรี่จักใบดอกเสีย อย่าสิลืมด้วยครับ เอฟ ซี เดี๋ยวตัวนี้แหละตัวเด่น หนึ่งห้าสองนี่แหละ หมายเลขเอ้ยซีซื้อ หนึ่งหนึ่งศูนย์โอ้หนึ่งหนึ่งศูนย์
นะ
หนึ่งศูนย์ศูนย์
ขอเบิ้งกระดาษนะขอเบิ้งกระดาษ
แบงลอย ครับนี่นี่นี่ครับ
เบิ้งกระดาษนะ
ครับ
แนวทาง
ตาเซ ยายมี ตาจัน
แต่สี่เอามือขึ้นนิดนึงอ่าสาม
อ่านี่ ตาจันตัวนี้ ยายมีตัวนี้ตาเซตัวนี้
เนี่ยหมายเลข
ไปยัง
จับเดี๋ยวสุดถ่ายไว้เบาไปเดี๋ยวเอาทีหลัง
อ๋อ นี่ตาเซว่าอย่าลืมเด้อตัวกันหนึ่งหนึ่ง ตัวกันหนึ่งหนึ่ง อันนี้ก็หมายหมายเลขแบงลอยครับนี่ท้ายเลขท้ายที่จริงมันมี เจ็ดโตสมัยตะกี้ลอตเตอรี่มีเจ็ดโตเนาะ สมมติมันมีหก มันจะมีแปดหกหกแปดหนึ่งห้าสองนี่หมายท้ายนะครับท้ายหนึ่งห้าสอง แบงร้อย
สามตัว
ตัวเลข
อืม
อันนี้สามตัว
สามตัว
เป็นที่เขียนมาเลยนะครับของอาจารย์ยานะครับ
ครับ
อืม
ของอาจารย์ยาลุงยาเรานี่แหละนะครับที่เฝ้าอยู่ที่หลักกิโล
ครับ มีสามตัวแล้วก็สองตัว
สามตัว
เนาะ
ถ่ายจักน้อยว่าเพิ่น
อืม
ให้เพิ่นบอกน้อยมันตัวใดแน่
เอาบอกแน่มีตัวใดแน่
อ้าวตัวนี้
อืม
ของตาเซ่
ครับ
เจ็ดหนึ่งสาม
ครับ
นี่ยายมี่ศูนย์ สามหนึ่ง
ครับ อืม
ศูนย์สามหนึ่ง
ครับ
นี่วันนี้ตาจันศูนย์หกหนึ่ง
อืม ศูนย์หกหนึ่ง
ครับตาเซ่ว่าอย่าลืมตัวกันเด้อหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
ครับอันนี้ก็หมายเลขเป็นแบงค์ร้อย
อืม
ครับมันจะมีหกเจ็ดเจ็ดโต
อืมอืม
แปด หกหกแปด หนึ่งห้าสอง
อืม
ครับท้าย
นะ
ครับ นี่แหละ
โอเคเนาะ
ครับ
คุณลุงยามากนะครับ
ขอบคุณลุงยาครับผมขอบคุณครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ นี่เด้อ นี่เห็นบ่
อ่ะเดี๋ยวผมให้เบิ่งบรรยากาศก่อน
อืม
ใครจะมาตอนนี้ยังทันนะครับน้องแต้วบอกว่าเหลืออีกกิโลกิโลหอ เหลืออีกสิบกิโลถึงนะครับ
ไม่มีสัญญาณไม่มีสัญญาณ